ช่อง Luxury Car ขอพาทุกคนเข้าสู่โลกแห่งเทคโนโลยีทางทหารสมัยใหม่ที่เต็มไปด้วยพลัง ความแข็งแกร่งและความแม่นยำระดับสูงวันนี้เราจะพาทุกคนไปสัมผัสกับยานยนต์ขีปนาวุธยุทธวิธีแห่งอนาคตที่ถูกออกแบบมาเพื่อการป้องกันประเทศในยุคดิจิทัลอย่างแท้จริง นั่นคือ DT-1 Military Missile Launcher รุ่นปี 2026 ยานรบหนักที่รวมเอาความล้ำหน้าทางวิศวกรรม การออกแบบและระบบอาวุธขั้นสูงไว้ในคันเดียว DT-1 Military Missile Launcher ปี 2026 ได้รับการพัฒนาให้มีประสิทธิภาพสูงสุดทั้งในด้านความเร็ว ความมั่นคงและความสามารถในการยิงขีปนาวุธระยะไกลอย่างแม่นยำ ตัวรถใช้ระบบขับเคลื่อนแบบ 8x8 ซึ่งช่วยให้สามารถเคลื่อนที่ได้ดีบนทุกพื้นผิว ไม่ว่าจะเป็นทรายหิมะโคลนหรือภูมิประเทศที่ขรุขระด้วยโครงสร้างที่แข็งแรงและระบบกันสะเทือนที่ออกแบบมาเพื่อรับแรงสั่นสะเทือนจากการยิงขีปนาวุธโดยเฉพาะ ทำให้ DT-1 เป็นยานรบที่มีความมั่นคงสูงแม้ในสถานการณ์การรบที่รุนแรง ด้านการออกแบบ DT-1 มีลักษณะภายนอกที่ดูทรงพลังและทันสมัย ตัวถังทำจากวัสดุเกราะน้ำหนักเบาแต่มีความแข็งแรงสูง เพื่อลดน้ำหนักและเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ ส่วนห้องโดยสารมีดีไซน์แบบเหลี่ยมมุมเพื่อช่วยกระจายแรงกระแทกและลดการสะท้อนของเรดาร์ ภายในห้องควบคุมถูกติดตั้งระบบคอมพิวเตอร์ขั้นสูงและจอแสดงผลดิจิทัลแบบเต็มรูปแบบ เพื่อช่วยให้ผู้ควบคุมสามารถติดตามสถานการณ์ได้แบบเรียลไทม์ ระบบขีปนาวุธของ DT-1 นับว่าเป็นหัวใจสำคัญของยานยนต์คันนี้ โดยติดตั้งแท่นยิงขนาดใหญ่ที่สามารถบรรจุขีปนาวุธได้หลายลูกในคราวเดียว รองรับการยิงขีปนาวุธพิสัยกลางและพิสัยไกล ขึ้นอยู่กับภารกิจและรูปแบบขององค์การรบ ระบบควบคุมการยิงเป็นแบบอัตโนมัติที่มีการคำนวณพิกัดการยิงอย่างแม่นยำด้วยระบบเรดาร์และดาวเทียม ทำให้ DT-1 สามารถยิงขีปนาวุธได้รวดเร็วและมีความแม่นยำสูงสุด นอกจากนี้ DT-1 ยังมีระบบป้องกันตัวเองจากการโจมตีทางอากาศ เช่นระบบรบกวนสัญญาณอิเล็กทรอนิกส์ ระบบปล่อยควันพรางตัวและเกราะป้องกันแรงระเบิดเพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับลูกเรือทุกนาย ระบบขับเคลื่อนใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบกำลังสูงที่สามารถทำความเร็วได้ถึงกว่า 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนน และยังสามารถเดินทางได้ระยะไกลกว่า 1,000 กิโลเมตรต่อการเติมเชื้อเพลิงหนึ่งครั้ง ในด้านเทคโนโลยี DT-1 ถูกออกแบบให้รองรับการเชื่อมต่อข้อมูลผ่านระบบสื่อสารแบบเข้ารหัส ปลอดภัยสูงสุด และสามารถควบคุมหรือรับคำสั่งจากศูนย์บัญชาการได้จากระยะไกล นี่คือสิ่งที่ทำให้ DT-1 กลายเป็นส่วนหนึ่งของระบบรบอัจฉริยะในอนาคต ที่กองทัพหลายประเทศให้ความสนใจอย่างมาก การบำรุงรักษา DT-1 ก็ได้รับการออกแบบให้สะดวกต่อการใช้งาน โดยมีระบบตรวจสอบสภาพยานพาหนะอัตโนมัติ สามารถแจ้งเตือนเมื่อมีส่วนใดต้องการซ่อมหรือเปลี่ยน ทำให้ลดเวลาการหยุดซ่อมและเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติภารกิจได้อย่างต่อเนื่อง ระบบความปลอดภัยภายในห้องโดยสารยังมีการติดตั้งระบบควบคุมอุณหภูมิ ระบบกรองอากาศและที่นั่งแบบดูดซับแรงกระแทกเพื่อให้ลูกเรือสามารถปฏิบัติงานได้อย่างสบายในทุกสภาพอากาศ DT-1 Military Missile Launcher ยังได้รับการออกแบบให้สามารถปรับเปลี่ยนระบบขีปนาวุธตามภารกิจ เช่นการยิงขีปนาวุธต่อต้านเรือการโจมตีเป้าหมายทางบกหรือการป้องกันภัยทางอากาศระบบการเล็งและการติดตามเป้าหมายทำงานร่วมกับระบบ GPS และเรดาร์แบบหลายคลื่นเพื่อให้สามารถตรวจจับและทำลายเป้าหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด ในปี 2026 DT-1 ถูกยกให้เป็นหนึ่งในสุดยอดยานรบขีปนาวุธที่ทันสมัยที่สุดในโลก ด้วยการผสมผสานระหว่างความแข็งแกร่ง เทคโนโลยีล้ำยุคและความแม่นยำในการยิงระบบทั้งหมดถูกพัฒนาให้สามารถใช้งานได้ในทุกสภาพภูมิอากาศ ตั้งแต่ทะเลทรายที่ร้อนระอุไปจนถึงพื้นที่หิมะที่เย็นจัด เมื่อมองภาพรวม DT-1 ไม่เพียงแต่เป็นยานยนต์ขีปนาวุธเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีทางทหารยุคใหม่ ที่สะท้อนถึงการผสมผสานระหว่างนวัตกรรม วิศวกรรมและความมุ่งมั่นในการสร้างระบบป้องกันประเทศที่มีประสิทธิภาพสูงสุด และถ้าคุณชื่นชอบคอนเทนต์แนวเทคโนโลยี รถหรูและยานยนต์ยุทธศาสตร์แบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง Luxury Car ของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดทุกคลิปใหม่เกี่ยวกับเทคโนโลยีล้ำอนาคตและพาหนะระดับโลก ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันในคลิปต่อไปครับ